สวัสดีครับ ราคาน้ำมันวันนี้ฮะ หลังจากวันนี้มีการปรับตัวลดลงนะครับของน้ำมันในประเทศนะครับ เกือบทุกชนิดนะครับลงไป 50 ตังค์นะครับ ก็มาอัปเดตสถานการณ์ราคาน้ำมันนะครับ วันนี้นะครับราคาน้ำมันดิบปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐฟื้นตัวนะครับ ราคาน้ำมันดิบปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ หลังกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐนะครับ ได้ออกมาประกาศตัวเลข ค้าปลีกนะครับ ในเดือนพฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละ 17.7 นะครับ จากเดือนก่อนนะครับ สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ว่าจะเพิ่มขึ้น 8% นะครับ ซึ่งได้รับแรงหนุนจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในช่วงที่มีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์นะครับ สำนักงานพลังงานสากลนะครับ หรือ IEA ปรับค่าตัวเลขอุปสงค์น้ำมันนะครับ หลังจากเดือนพฤษภาคม 2563 นะครับ ปรับตัวเพิ่มเป็น 500,000 บาร์เรลต่อวันนะครับ แต่ที่ 91.7 ล้านบาร์เรลต่อวันในปี 2563 นะฮะ เนื่องจากมียอดการใช้น้ำมันนะครับที่สูงกว่าคาดนะครับ ในช่วงที่มีการใช้มาตรการล็อกดาวน์นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ยังคงมองว่า อุปสงค์น้ำมันนะครับ จะไม่ฟื้นตัวกลับมาเหมือนตอนที่ยังไม่มีการระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับ จนกว่าจะถึง 2565 เลยนะครับ ประธานธนาคารกลางของสหรัฐนายเจอโรมพาวเวล กล่าวเตือนว่าเศรษฐกิจของสหรัฐกำลังเผชิญหน้ากับสภาวะเศรษฐกิจถดถอย ซึ่งมีความไม่แน่นอนว่าจะมีผลกระทบรุนแรงหรือยาวนานมากน้อยเพียงใด โดยยังคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา จะยังคงมีการหดตัวอย่างต่อเนื่อง ในช่วงครึ่งปีหลัง มาดูราคาน้ำมันเบนซินนะครับ ปรับตัวเพิ่มมากขึ้นกว่าราคาน้ำมันดิบดูไบ หลังคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำมันเบนซิน คงคลังของสหรัฐ จะปรับตัวลดลงและความต้องการใช้น้ำมันในภูมิภาคเอเชีย จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น มาดูที่ราคาน้ำมันดีเซลนะครับ ปรับตัวเพิ่มมากขึ้นกว่าราคาน้ำมันดิบดูไบจากปริมาณน้ำมันดีเซลในตลาดที่คาดว่าจะตึงตัวหลังจากที่จีน ยังคงไม่ส่งน้ำมันดีเซลออกสู่ตลาด นี่ก็เป็นสถานการณ์ น้ำมันนะครับที่เกิดขึ้นซึ่งผมได้รวบรวมมาให้ สมาชิกทุกท่านได้รับทราบนะครับ ถึง สภาวะ น้ำมันที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทางกรุงเทพธุรกิจนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับราคาน้ำมันวันนี้นะครับ เพื่อไม่พลาดในการอัปเดต สถานการณ์น้ำมันนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ รวมถึงการปรับตัว ขึ้นลงของน้ำมันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมวัชรพงศ์คณิยูขอลาไปก่อนนะครับ